สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมในสัปดาห์สุขภาพจิต ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพจิต พอๆกับสุขภาพกายของเราค่ะ
หลายคนอาจคิดว่าสุขภาพจิตเป็นเรื่องไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วสุขภาพจิตอยู่กับเราทุกวันตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนเลยครับ
ถ้าใจเราสบาย เราก็มีแรงทำสิ่งดีๆ แต่ถ้าใจเราเหนื่อยล้า เครียด หรือรู้สึกโดดเดี่ยว ก็อาจส่งผลต่อทั้งร่างกาย และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้เหมือนกัน
ในสัปดาห์สุขภาพจิตนี้ เราอยากชวนทุกคนมาดูแลใจของตัวเองกันสักนิด เริ่มจากเรื่องง่าย ๆ เช่น ยิ้มให้ตัวเองในกระจกทุกเช้า พูดคุยกับคนที่ไว้ใจเมื่อรู้สึกไม่สบายใจ ใช้เวลาอยู่กับสิ่งที่ชอบ เช่น ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ หรือวาดรูป และอย่าลืมพักจากโลกออนไลน์บ้างนะครับ
สุขภาพจิตที่ดีไม่ได้หมายความว่าเราต้องมีความสุขตลอดเวลา แต่หมายถึงเราสามารถยอมรับและจัดการกับความรู้สึกของตัวเองได้อย่างเข้าใจค่ะ
สุดท้ายนี้อยากฝากไว้ว่า สุขภาพจิตดีเริ่มจากใจเราเอง ดูแลตัวเองให้ดี แล้วเราจะมีกำลังใจแบ่งปันพลังดีๆ ให้กับคนรอบข้างได้เช่นกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีใจที่แข็งแรงและอ่อนโยนในทุกวันครับ